ฟาดไปค่ะ
อืม
อืม
อืม มันใสดีจ้ะ อืม โอ้ เมนู
อลังการ สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้ยำปูนาดองเต็มถาดไงเลยพี่น้องคะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่ อ่าอย่างก็เห็ดเข็มทองบ่พี่น้อง
จ้ะรวมมิตรค่ะ
มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน
หอมแขกก็มีค่ะพี่น้องค่ะมาสแกนมาแพนน้ำมันนวลจ้าบัดนี้ว่านหยังอีกเจ้า
แคบหมูค่ะ
ของแซ่บจ้ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
กรอบเหมือนเดิม
อืม อืม กรอบสนั่น
ซดน้ำ อืม
อืม
นัว
น้องค่ะ ป๊าบ ยำปูนาดองพะนะจ้ะว่านี่เคยกิน
มีมันคือโตแล้วพี่น้อง
อุ้ยสองตัวเลยพี่น้อง หันหลังส้นกันมาเนี่ย
ฟาดไปค่ะ
อืม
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 แซ่บ ไม่เค็มเลยพี่น้องค่ะ
มันมันนัวนัวจ้ะพี่น้อง อร่อยอ่ะ คิดไม่ออก ต้องยำจ้ะ อืม ข้าวโพด ลวกเลยได้จ้ะพี่น้องค่ะ
เห็ดเข็มทอง
ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อน
อืม
แซ่บปะ
แบบ
บ่เข้มนะของแพนเนาะ ปกติสิเข้าใจว่าเข้มปีไม่ปี เฮ็ดเข็มทองพี่น้อง มาเด้อค่ะมาแซ่บๆน้องแพนน้ำมันนวลจ้ะ อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แพทกับแม่ด้วยนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามารับชมเนาะจ้ะ
จ้า ฝากเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
ให้เด็กน้อยตาดำๆ
<laughs> ตาดำหรือตาแดงมึงอะ
ตาดำๆ
เดี๋ยว อืม
อืม
แซ่บโอ้แซ่บ
ไม่เพื่อ เดี๋ยวขอมาจำ
อืม
มันมาก
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายเด้อจ้ะที่กดแชร์ให้น้องแพทและแม่นวลจ้ะ
อืม
เนี่ย นี่จ้ะหือหือ
แซ่บ ตัวพอดีกิน
แซ่บจ้ะพี่น้อง บ่เค็มนะจ้ะ ถ้าเค็มก็กินบ่ได้มะน้องๆแพทเนาะ
แม่เอามายำพอดีเลย
ถ้าเค็มก็กินไม่ได้จ้ะ อันนี้ไม่เค็ม กรอบมันนัว อร่อยจ้ะ
แตงจิ๋ว
มันจ้ะ มันปู เอาพี่น้องกันยากอยากเด้พี่น้องถามอยู่เด้จะได้ตอบพี่น้องบ่นี่
ถามตลอดเลยสั่งที่ไหนซื้อที่ไหน
อืม แล้วได้ตอบไหมคะ
ในต่อเดี๋ยวติดตะกร้าอัน
นั่งเทียบกับตอบไลน์ว่าใดจ้ะพี่น้อง
ใส่คอมเมนต์ แม่พี่น้องค่ะ
อืม
ปิดตะกร้าอืมปิดตะกร้าใต้คอมเมนต์ให้นะคะแต่ว่าของแพทน่ะ
แต่ได้อ่านอยู่จ้ะ
ตอนนี้แพทมาให้ในขายได้พี่น้องค่ะปูดอง
มาละจ้ะ
หาโรงงานใหม่บ่ทันได้จ้ะ
พี่น้องถามตั้งเทียบ่ได้ตอบพอตอบหลายบ่ได้ไหมพี่น้องคะ
มันบอก
<laughs> ถือบอก อืมกินน้ำไหนกับขมน้ำมันเนาะอืม ตัวน้ำก็
น้ำนัวมากบ่เข้มพี่น้องค่ะเพราะว่า ใส่ปลาแดกเข้าไปอีก
เติมปลาร้าด้วย อืม พี่น้องว่าส่วนน้ำแน่ปะนะ ว่ามันหาสิบโตหมดเลยค่ะ
ใส่เบิดถุงหนึ่งเนาะ
งามจ้ะพี่น้องใสๆ
กินเลยมันเพลินดีดอ่ะ
มันใสดีจ้ะ อืม
อร่อย
มัน มันนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
ตัวผูกับมีมัน
ออกไปทางมันเลยมันก็เลยอร่อยจ้ะ
ตำใส่ส้มตำก็อร่อยค่ะ
บ้านเฮาตะกี้ก็เอาเขามาจำเลยจ้ะพี่น้องค่ะจำเบียบจำเบียบรถ อือหือ
อืม
อันนี้คือมันจ้ะ อืม อืมเขาทา อืม จับ หอมแขกจ้ะ เห็ดเข็มท้องเห็ดเข็มกับแสบน้องแพเนาะ
อืม แสบอยู่เห็ดติดอยู่ปัญหาหนึ่ง
คือ
เขาแขว
<laughs> เมืองอยู่ เห็ดเขาแขว
อืม แขวก็แปลว่าฟันนะคะพี่น้องค่ะ
แขวแปลว่าฟัน
ร่องฟัน
<laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม
ถุงหนึ่งได้เยอะมาก
แบบนี้
แต่ว่าถุงหนึ่งบคานามือ
งามเลยค่ะพี่น้องค่ะปูงามทุกตัว
เดี๋ยวมัน
แถม
มันไม่แข็ง
แถมไม่เค็ม ไม่เค็มและไม่แข็ง ขันแข็งคงคงกัดบ่เขาพี่น้องค่ะ อืมพอดีคือ
บางเจ้ามันสิแข็งแต่เจ้านี่บ่แข็ง อร่อย
อืม ไม่แข็งจ้ะ หักแป๊บเดียวเปาะเลย อืมมีมันทุกตัว มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ช่ำๆเลยจ้า
อืม มาละ พี่น้องทั้งคนก็ มักด้วยกัน ขมกับมักกับแซ่บไหมจ๊ะแต่ลังคนนี่กินไม่ได้ขมปีเหมือนว่าค่ะพี่น้องค่ะ
ผม
มีไผ่มักนะมาละ ขมแซ่บ
กินกับอะไรก็ขม
อืม เอา งามงามจ้ะ
กัดขาดง่าย มันพลอยไหม
กรอบๆจ้ะ เคี้ยวดังกรุบๆเลยอืม
ขันว่าปูอ่อนกับมีไข่อยู่เนาะ
อืม เหลือ
สดสะอาดปลอดภัย
ปูห้าสิบตัวพี่น้องค่ะ น้องแพะ
บอกเขาหน้ามือ
จะเริ่มเสียนบ่ะ
ฮะ
ไปขึ้นขึ้นหอดเสียนกันบ่เนี่ย พี่น้องค่ะ
ขอยว่าย่ำเขาหรือเปล่า
วุ้นเส้นไงยายลืมเหรอ
อืมเนาะ
อืม ลวกมาใส่ไป
ก็จะได้สดก็จะได้
จะลืมมายาย
สูตร
เนาะพี่น้องค่ะคิดขึ้นแม่นวลบ่
จะบอกชาพูนเนาะ
โอ้ยน่ะ ยายข่อยได้เป็นแม่ครัวเด้อ อืม พี่น้องค่ะ อืม
ดูดไปค่ะ
ตัวเล็กๆมันเต็มเลยจ้ะ
อร่อย
ดูมันจ้ะ อือหือ สะใจเนาะพี่น้องค่ะมาเด้อจ้ะ
แซ่บ
เสียดายมันมัน แซ่บเลยจ้ะ อืม อืมมันนะ อ่ะ
สะอ่อน
อืม อ๋อเริ่มกินมันค่ะเนี่ย อร่อย แซ่บ อือหือ ปูอหย่างบ่เข้มเนาะ
อืม
พอดีเนาะ
มันกินง่าย
นัว ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวพี่น้องค่ะ อืมผักกะหวานจ้ะ แตงกวา เบบี้แตงกวา เหนือแล้ว เพิ่งจะได้กินยำพี่น้องค่ะ อืม
มันไม่คำออก
มันนะ เต็มทุกกระดอง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บอะ อืม
โอ้พอละ
แซ่บ
เดี๋ยว ไปทำมัน
สนามป่ะถึงนะ
สุดยอด เอาละค่ะพี่น้องคะมันนี้ก็อิ่มแล้วจ้ะถ้ากินมุมมามกินบสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะกันไว้คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแพทจะว่าแซ่บบ่
เสียบจะเสียบว่าเสียบว่ากินจนเบิดเนี่ย
เออแต่ว่าแต่ว่ามันหลายๆนะจะว่าบ่
เล่มต่อ หลายแห้งมีทุกอัน
อืมลงนะมันบ่เข้มจะว่าบ่
ไป ไปแล้วแล้วปิดข่อยสิฝากไปเล่มต่อ
ว้าย
ไม่ได้อันนี้